ไปสำหรับ Toyota Vios 1.5 มิตรตัวนี้นะครับ ปี 2021 ราคาค่าตัวของน้องไม่แพงอยู่ที่ 400,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะครับ เลขไมล์เพิ่งจะใช้ไปแล้วแค่ 73,000 เท่านั้นเองนะครับ ไปดูน้องกันน้องมีอะไรบ้างนะ นี่ครับจะได้เป็นล้อแม็กนะครับล้อแม็กปัดเงานะครับ ขอบยาง 15 แบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋านะ ส่วนไฟหน้านะครับ ไฟหน้าของน้องเป็นไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้เลยนะครับ พร้อมไฟฮาโลเจนนะครับ ไฟเลี้ยวฮาโลเจนแบบนี้เลยนะครับ และไฟ daytime นะครับ สวยๆแบบนี้เลย มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับผมไฟตัดหมอกสวยๆแบบนี้เลยนะครับนะกระจังหน้าสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋ามาจากโรงงานเลยนะจ๊ะพี่จ๋านะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในของน้องบ้างนะครับ ว่าน้องมีออปชันอะไรบ้างนะ ด้านในของน้องนะครับ มีออปชันอย่างนี้นะครับผมดูสิ เป็นสี rose gold นะครับคอนโซลหน้านะครับ เป็นสี rose gold ตัดกับสีดำแบบนี้เลยนะครับ ทั้งฝั่งประตูคนขับและฝั่งประตูคนนั่งข้างคนขับนะครับ เป็นสี rose gold แบบนี้เลยนะครับ สวยๆ ดูดีมีสไตล์แบบนี้เลยนะจ๊ะ ส่วนพวงมาลัยของน้องนะครับ เป็นพวงมาลัย multifunction ทางด้านซ้ายนะพี่จ๋านะ สวยๆแบบนี้ไปเลยนะครับ ส่วนหน้าปัดเรือนไมล์เป็นหน้าปัดอนาล็อกแบบนี้เลยนะ เป็นหน้าปัดอนาล็อกแบบนี้เลยนะครับ นะครับผมแอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะครับเบาะได้เป็นเบาะหนังแบบนี้เลยนะครับ เบาะหนังสวยๆ ตึงๆ อย่างนี้เลยนะครับ การเดินด้ายไม่มีขาดไม่มีแยกนะครับ ผมไม่มีปริเลยนะครับ เดินด้ายสีขาวสวยๆ เนียนๆ แบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋านะส่วนฝั่งประตูคนขับนะครับ ได้เป็น ระบบ central lock แบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋านะ กระจกไฟเลี้ยวมองข้างนะครับ กระจกไฟเลี้ยวมองข้าง จะได้เป็นปรับไฟฟ้าแบบนี้นะครับพี่นะจะได้เป็นปรับไฟฟ้าแบบนี้ ส่วนมือจับนะครับ จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับพี่ มาดูฝั่งห้องผู้โดยสารด้วยกันนะครับ ห้องผู้โดยสารจะได้กว้างๆแบบนี้เลยนะครับ นั่งสบายๆ3คนเลยนะครับ มีที่วางแก้วตรงนี้ด้วยนะพี่จ๋านะสบายๆยืดเท้าได้สบายๆเลย เวลาขับรถออกไปต่างจังหวัดหรือนั่งกันไปต่างจังหวัดในครอบครัวเล็ก ๆ นะครับ สไตล์ก็ครอบครัวเล็ก ๆ ไม่แออัดไม่อึดอัดนะครับ เพดานน้องก็กว้างๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่อึดอัดนะครับ ที่สำคัญแอร์โตโยต้าเย็นเฉียบนะครับ เย็นมากๆนะครับผม มาดูด้านท้ายของรถนะครับผมด้านท้ายของรถจะได้เป็นกล้องถอยหลังแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋านะได้กล้องถอยหลังมานะจ๊ะ สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า หากพี่ๆท่านใดสนใจหรือกำลังมองหารถยนต์เอาไว้ขับใช้งานหรือขับออกต่างจังหวัดนะครับผมเป็นรถมือแรกนะครับ ผมแนะนำเป็นน้อง Toyota Altis 1.5 มิตรตัวนี้นะครับ หากพี่ๆท่านใดสนใจสามารถติดต่อมาได้ที่ผมนะครับเซล9 093 445 4952 นะครับ